สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิงห์ขนอรุณรุ่งเรือง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสามครับ เลขที่สามสิบสี่วันนี้ผมจะมาทำไข่เจียวพระอาทิตย์รวมมิตรเพื่อนรักครับเอ่อส่วนผสมก็จะมีไข่สองฟองนะครับ ส่วนผสมนี่ผมจะลดจากที่ผมเขียนไปนะครับผมเพราะผมกินกับผมกินแค่แม่กับผมนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะเป็นไข่สองฟอง ข้าวหนึ่งถ้วยนะครับ แฮม หมูสับ แครอท กุ้ง และซอส และผักชีนะครับ เอาไว้ตกแต่งนะครับ และนี่น้ำมันมะกอกเอาไว้ทอดนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ตีไข่นะครับ อันดับที่สองนะครับ ใส่ข้าวครับ ยังไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมใส่ข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปไปใส่ส่วนผสมกันเลยครับ ใส่ประมาณอย่างละครึ่งหนึ่งนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปตีไข่ต่อเลยครับ ให้เข้ากันนะครับ <laughs> ต่อไปใส่ซอสซีอิ๊วนะครับ ตีต่อครับ เราไปทำเราไปเจียวกันเลยครับ ผมเทน้ำมันแล้วก็ต้องดูว่าน้ำมันร้อนหรือยัง วิธีการดูว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะครับ เอ่อ ใส่ไข่ไปนิดนึงนะครับ อืม ร้อนนิดนึงครับ ยังไม่ค่อยร้อนมากนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำมันเริ่มได้ที่แล้วนะครับ ผมจะทำการเทไข่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับก็จะทำการแบบเกลี่ยข้าวให้เอ่อข้าวเท่ากันนะครับ และเดี๋ยวอีกสักพักเราจะทำการกลับด้านไข่นะครับให้สุกทั้งสองด้านนะครับ โอเคครับต่อไปเราจะทำการกลับด้านไข่นะครับ เอาไหมครับ นี่ครับ เป็นไงครับสวยงามไหมครับตอนนี้ผมกลับด้านสุกทั้งสองด้านแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการตักใส่จานนะครับเดี๋ยวผมขอไปเตรียมจานก่อนนะครับ ด้านนี้ต้องปล่อยนานนิดนึงนะครับเพราะมีเนื้อข้าวเนื้อสัตว์นะครับ เดี๋ยวผมปิดแก๊สก่อนนะครับ อืมปิดแก๊สแล้วครับนี่นะครับไข่เจียวของผมเสร็จแล้วครับผมทำการวางผักชีก่อนนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับไข่เจียวของผมไม่ต้องทานกับข้าวก็ได้ครับเพราะไข่เจียวของผมมีข้าวอยู่แล้วครับ เรามาลองกินกันเลยครับ อืมอร่อยมากเลยครับ ขอบคุณครับ